Beauty Buffet สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับเฟิร์นกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเฟิร์นมีผลิตภัณฑ์น้องใหม่ของแบรนด์ Beauty Buffet นะคะ มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับน้ำหอมนั่นเองนะคะ ซึ่ง Beauty Buffet ของเราเนี่ยไม่ได้ผลิตน้ำหอมมาเป็นเวลานานมากๆแล้วนะคะ ที่ทุกคนรู้กัน แต่ตอนนี้เรามีน้ำหอมที่ออกมาใหม่ ซึ่งเราได้คัดสรรสารสกัดต่างๆนะคะ มาไว้ในน้ำหอม สอง ตัวนี้ ตัวแรกเลยนะคะเป็น GINO McCRAY Adore Eau de Toilette นะคะ แล้วก็ตัวที่สองเนี่ยเป็น GINO McCRAY Desire Eau de Toilette สองตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษยังไงนะคะ เหมาะกับผู้หญิงแบบไหน วันนี้เฟิร์นมีผู้เชี่ยวชาญนะคะ หรือว่าผู้คิดค้นเกี่ยวกับน้ำหอม สอง ตัวนี้เนี่ยมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกัน เดี๋ยวขอเชิญคุณหยกนะคะ ฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณเฟิร์น
คุณหยก ค่ะนะคะ วันนี้นะคะเฟิร์นก็มีผู้เชี่ยวชาญท่านนี้เลยนะคะ เป็นคนคิดค้นเนาะน้ำหอมสองตัวนี้ก่อนอื่นเลยต้องถามคุณหยกก่อนว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจคะที่ทำให้คุณหยกเนี่ยแบบพัฒนาสินค้าตัวนี้ขึ้นมา
ค่ะ แรงบันดาลใจในการทำสินค้าของหยกสองตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
คือหยกมี character ผู้หญิงในใจสอง character
อือฮึ
character แรกก็คือเป็น character ที่ smart charming แล้วก็เป็นผู้นำเป็น
ค่ะ
leader character ที่สองอะค่ะ จะเป็นลูกคุณหนู
อือฮึ
ซุกซน แต่ว่าเป็นคนสง่างาม ลึกลับน่าค้นหา
อืมก็คือทั้งสองสูตรนี้เหมาะกับ
ใช่
character ที่ต่างกันเลย
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเฟิร์นขอเดาดีกว่าว่า character ไหนเนี่ยเหมาะกับน้ำหอมแบบไหน แต่ก่อนอื่นเนี่ยเฟิร์นต้องขอ test กลิ่นก่อนนะคะว่าเหมาะกับผู้หญิงแบบไหนบ้าง
ตัวแรกเดี๋ยวหยกจะให้คุณเฟิร์น test ก่อนเนาะ เป็นตัว GINO McCRAY Desire EAU de TOILETTE ค่ะ เดี๋ยวลองมา
ค่ะ
test กันว่าคุณเฟิร์นจะได้กลิ่นประมาณไหนกัน
ได้เลย ก็คือวิธีการ test เวลาพวกเป็นน้ำหอมต้องฉีดบนกระดาษใช่ไหมคะคุณหยก
ใช่ค่ะ เวลา test ที่ถูกต้องอะค่ะ เราจะต้องฉีดบนกระดาษ test หรือ strip paper test ของ fragrance มันจะให้กลิ่นที่ชัดเจนมากขึ้นมากกว่าเราดมจากฝาขวดเอง หรือดมจาก skin ของเราเอง
อ๋อ อันนี้เฟิร์นไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะเนี่ย
ใช่ เป็น trick เล็กๆ เวลาเราเลือกน้ำหอมค่ะ
ค่ะ
ใช่
กลิ่นนี้คุณหยกมีความ fresh นะคะ กลิ่นแบบตีจมูกครั้งแรกของเฟิร์นเลย แล้วก็ให้ความรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจ มีความเป็นผู้นำใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตัว Desire ตัวนี้
ใช่ ใช่ ถูกต้องเลยคุณเฟิร์น ตัวเนี้ยค่ะหยก create ให้เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างมีความมั่นใจ confident แล้วก็เป็นผู้นำ หลักๆของโน้ตน้ำหอมอะค่ะ จะมีอยู่ สาม ระดับ ก็คือเป็นตัว
อืม
top note ของตัว Desire ค่ะจะเราจะได้กลิ่นเป็น
ค่ะ
watery pear apple cassis แล้วก็ตัว
อืม
aquatic ในกลุ่มของ top note นะคะที่เราจะได้กลิ่นครั้งแรกอะมันจะให้ความ fresh ให้ความรู้สึกสดชื่นขึ้นมา
อืม
แต่ว่าไม่ได้ฉุนจมูก ในกลิ่นต่อไปเราเรียกว่ากลิ่น middle note เนาะ กลิ่นเนี้ยเราจะได้กลิ่นที่ค่อนข้างชัดเจน ที่จะเป็นกลิ่น jasmine
อืมค่ะ
ylang ylang Cyclamen rosewood แล้วก็ เจอเรเนียมแต่ว่าเจอเรเนียมตัวนี้เราพิเศษมากก็คือเป็น
ค่ะ
geranium rose ที่จะ lean ไปในทางของกลิ่นคล้ายๆกุหลาบ ฉะนั้นกลิ่นต่อมาที่เราจะได้กลิ่นอะค่ะ
อืม
มันจะให้กลิ่นที่ค่อนข้างหรูหรามากขึ้น น่าค้นหา ดูเป็นผู้หญิงที่ smart ใครฉีดกลิ่นนี้ค่ะ จะดูน่าเคารพน่านับถือมากยิ่งขึ้น สุดท้าย
อืม
เราจะได้กลิ่นเป็น base note
ค่ะ
ตัว base note เนี่ยค่ะ มันจะทำให้กลิ่นทุกอย่างละมุนมากขึ้น อวนมากขึ้น
อืม
อ่าและทำให้น้ำหอมอะค่ะ ติดทนมากขึ้น นั่นก็คือตัว white musk นั่นเอง หรือที่เรารู้จักกันดีในนามของฟีโรโมน จะทำให้กลิ่นของน้ำหอมอะค่ะ มันค่อนข้างดียิ่งขึ้นทำให้เย้ายวนดึงดูดมากยิ่งขึ้น
ถือว่าเป็นกลิ่นที่น่าสนใจกลิ่นหนึ่งเลยนะคะคุณหยกแล้วเฟิร์นอยากทราบว่าถ้าเราฉีดกลิ่นพวกนี้ไปค่ะอย่างกลิ่นตัว
ใช่ใช่ค่ะ
Desire เนาะตัวแรกก่อนมันจะติดทนนานประมาณกี่ชั่วโมงค่ะ
ความติดทนนานอะค่ะ มันจะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
หกถึงแปด ชั่วโมง แต่ว่าเดี๋ยวต้องบอกแบบนี้ก่อนว่า chemical ในร่างกายเราอะแต่ละคนจะไม่เท่ากัน กลิ่นแรกที่เราได้กลิ่นอะค่ะ มันอาจจะค่อนข้างคล้ายกันมากๆถึงเหมือนกัน
อืม
แต่ว่ากลิ่นถัดไปหลังจากที่ leave ไว้แล้ว สิบถึงสิบห้า นาที เราจะเริ่มได้กลิ่นที่ค่อนข้างต่างกัน นั่นเพราะอะไร นั่นเพราะว่า chemical บนผิวหนังเราอะค่ะ กับตัวน้ำหอมอะจะมีการทำปฏิกิริยาระหว่างกัน ฉะนั้นกลิ่นถัดมาระหว่าง สิบห้า นาทีต่อต่อมาค่ะ เราจะได้กลิ่นที่ค่อนข้างแตกต่างกันมากขึ้น
อ๋อ
จะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างเฉพาะตัวมากขึ้น
ค่ะ
ใช่
แสดงว่าแต่ละคนเนี่ยฉีดน้ำหอมไปก็จะมีความหอมที่ไม่เหมือนกัน
ใช่ จะเป็น character ที่ unique สำหรับคนคนนั้นเลย จะไม่ได้เหมือนกัน
เป็นความรู้ใหม่ของเฟิร์นเลยนะคะเนี่ยเฟิร์นก็ว่าทำไมเฟิร์นฉีดน้ำหอมตัวหนึ่งเพื่อนฉีดตัวเดียวกันแต่มันคนละกลิ่นกันเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แล้วอย่างตัว Desire อย่างเงี้ยค่ะที่บอกว่าเป็นตัว Eau de Toilette เนาะเฟิร์นอยากรู้คำว่า
ค่ะ
Eau de Toilette มันคือยังไงอะคะคุณหยก
อ่า Eau de toilette อะค่ะ จริงๆ หลักของ perfume เองเนาะ มันจะมีเลเวลค่อนข้างเยอะ เลเวลเดี๋ยวโยจะแนะนำคร่าวๆก่อนเหมือนแชร์กันนะคะ มันจะมีเป็น
ค่ะ
perfume eau de parfum eau de toilette eau de cologne แล้วก็เอ่อ eau fraîche บ้านเราที่จะใช้กันจะมี eau de parfum กับ eau de toilette ที่หยกเลือกเป็น eau de toilette ตัวนี้ค่ะ จริงๆในภาษาฝรั่งเศสอะค่ะ toilette เราตีความมาจากภาษาอังกฤษ แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าห้องน้ำคำว่า toilette ในตัวนี้จริงๆภาษาฝรั่งเศสอะมันคือ toilette ที่แปลว่าเป็นน้ำหอมสำหรับการใช้งานหลังจากอาบน้ำเสร็จแล้ว
อืม
เป็นน้ำหอมที่สามารถฉีดระหว่างวันได้ นี่คือความหมายของมันจริงๆ ไม่ได้หมายถึงว่าห้องน้ำอ่าหลายคนอาจจะเข้าใจว่า
ไม่เอา ห้องน้ำใช่ไหมคะ
toilette แปลว่าห้องน้ำหรือเปล่า จริงๆ ไม่ใช่ มันจะเป็นมาจากภาษาฝรั่งเศส แล้วก็เขียนจะต่างกัน บางคนจะไม่ชอบกลิ่นความแน่นของ Eau de Parfum มากนัก เพราะว่า Eau de Parfum จะโหลดน้ำหอมอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของของตัวน้ำหอม แต่ที่เป็น
ค่ะ
Eau de Toilette อะค่ะจะโหลดอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งความดีของมันก็คือสามารถฉีดได้ระหว่างวัน แล้วก็หลังจากที่เราฉีดหลังจากที่อาบน้ำแล้วค่ะ
อืม
มันจะเป็นกลิ่นที่ fresh มากขึ้น มันจะเป็นกลิ่นที่เบาขึ้น เหมาะกับเหมาะเหมาะกับใช้ชีวิตใช่มากกว่า
อืมการใช้ ในใช้ชีวิตประจำวัน
ใช่
อืมโอเคค่ะ เฟิร์นพอเข้าใจแล้วว่าไอตัว Eau de Toilette เนี่ยมันดีตรงที่มันสามารถฉีดได้ตลอดวัน จะไม่ได้มีค่วามแบบเข้มข้นจ๋าจนแบบเราเวียนหัว
ใช ใช่
แต่มันสามารถแบบดมได้ตลอดได้เรื่อย
ใช่ หยกเรียกว่า Scent of Friendly เป็นกลิ่นที่ใครดมก็รู้สึกว่า
ๆอืม
มีเสน่ห์ ใครดมก็รู้สึกว่าอยากอยู่ด้วยไม่ได้กลิ่นแรงจนเกินไปสามารถเหมาะกับไปทำงานหรือว่าประชุมออฟฟิศหรือว่าออกไปเที่ยวได้
ค่ะ อืม ค่ะ โอเคเลยนะคะ
ใช่
แล้วต่อไปล่ะคะคุณหยกนอกจากมีตัว Desire Eau de Toilette แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นกล่องสีชมพูอันนี้ชื่ออะไรคะ
ค่ะ ตัวต่อมานะคะ คือ GINO McCRAY Adore Eau de Toilette ค่ะ เดี๋ยวหยกจะฉีดให้คุณเฟิร์นลองดมดูนะคะว่ากลิ่นจะเป็นประมาณไหน
ได้เลยค่ะ
อืม สะบัดนิดนึง
โอเค
เป็นไงบ้างคะ
กลิ่นนี้เฟิร์นว่ามันให้ความหวานนะคุณหยก มันดูแบบหวานๆเป็นสาวหวานอ่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ถูกต้องเลยคุณเฟิร์น
หอม
คือกลิ่นเนี้ยค่ะหยก create ให้เป็นลุคที่ค่อนข้างคุณหนูน่าค้นหา
อือฮึ
ซึ่งตัว top note ของเขาอะค่ะ จะเป็นมี quince กับ grapefruit grapefruit นี่ไม่ใช่อ่าไม่ใช่องุ่นนะคะ
ค่ะ
เป็นเป็นผลไม้เกรปฟรุตที่จะให้ความหวานความฉ่ำขึ้นมา
อืม
แล้วก็ตัว middle note คุณเฟิร์นจะได้กลิ่นเป็น jasmine ดอกไอริสแล้วก็ดอกไฮเดรนซิน
ค่ะ
ในกลุ่มของ ดอกไม้สีม่วงอะค่ะ ดอกไม้สีม่วงในที่นี้ก็คือดอกไอริสกับดอกไฮเดรนซินอะค่ะมันจะให้กลิ่นที่ค่อนข้างลึกลับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ยังน่าค้นหา คือหยกให้
อืม
defining ของกลิ่นนี้คือเป็นกลิ่นที่ obsess
ค่ะ
ดมแล้วอยากดมอีก ดมแล้วอยากจะอยู่ใกล้ขึ้นไปอีก
อืม ค่ะ
เรามาจะเป็นตัว base note base note ตัวนี้ค่ะ จะมีตัว white musk sandalwood แล้วก็ตัว amber
ค่ะ
ตัว amber อะค่ะ มันเหมือนยางไม้รวมๆของกลิ่นนี้ค่ะ
อืม
มันจะให้กลิ่นที่ค่อนข้างเป็นลุคคุณหนูสดใส
อืม
ซุกซนแต่
ค่ะ
ยังคงมาดของตัวเองอยู่
อื
ยังน่าค้นหาอยู่ใช่
มก็คือยังเป็นแบบสาวหวานสาวแบบม่องโลกในแง่ดีคิดบวก่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช ใช คิดบวกใช่ แต่ว่ามีความแบบมั่นใจในศักดิ์ศรีของตัวเองอยู่ใช่
อ๋อโอเคเลยมีความต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะคุณหยกว่า
ใช่ใช่
อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันจะเหมาะกับคนที่เป็นสาวมั่นเนาะอีกตัวหนึ่งก็จะเหมาะกับคนที่เป็นสาวหวานใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็คือเหมือนกันเลยทุกอย่างเลยใช่ไหมคะน้ำหอมตัวนี้หมายถึงว่ามีความติดทนนานหกชั่วโมง
ใช่ค่ะติดทนนาน หกถึงแปด ชั่วโมงเท่ากัน ใช่
แล้วก็เป็น Eau de Toilette เหมือนกัน
เป็น Eau de Toilette เท่ากัน
ก็อยากรู้ว่าเราใส่หัวน้ำหอมไปกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ตัวเนี้ยหยกโหลดไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่คือแบ่บเต็มโดสแล้วใช่ไหมคะ
ใช ใช่ ของจริงๆอะค่ะ ตัว Eau de Toilette เองเนาะ มันจะโหลดอยู่ที่ ห้าถึ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่หยกอยากให้กลิ่นเขาค่อนข้างนานมากขึ้นหยกเลยโหลดไป
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้กลิ่นของน้ำหอมทั้งสองตัวค่ะอวนมากขึ้นดูน่าค้นหามากขึ้นค่ะ
ค่ะ นอกจากสารสกัดที่พรีเมียมที่เราใส่เข้ามาแล้วสินค้าสองตัวนี้มันมีความพิเศษอย่างอื่นด้วยไหมคะ
หยก create ให้เขาใช้ด้วยกันได้ด้วย
อืมหมายถึงยังไงคะ
ใช่สาสามารถ mix กันได้แล้วจะเกิดกลิ่นใหม่ขึ้นมา
เฟิร์นไม่เคยเจอเลยนะคะเนี่ยปกติแบบฉีดอย่างละตัวอย่างละตัวแต่นี้เราสามารถผสมกันได้เลย
ใช่สามารถผสมกันได้เลยเราสามารถเป็นกลิ่นใหม่ที่ unique มากขึ้น
นี้ขอลองได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะส่วนตัวหยกเองอะค่ะจะฉีดตัว Adore ลงไปบนผิวก่อนแล้วค่อย top ด้วยตัว Desire
ค่ะ
ใช่เดี๋ยวคุณเฟิร์นลองดูว่าสิ่งที่หยกชอบมันจะเป็นประมาณไหนกลิ่นที่ top ประมาณไหนขออนุญาตนะคะ
ได้ได้โอเคเราต้องฉีดบริเวณไหนบ้างคะถ้าสมมติว่าเรา
วิธีการฉีดน้ำหอมที่ทำให้ติดทนมากยิ่งขึ้นนะคะหยกแนะนำเป็นว่าฉีดตามข้อพับต่างๆของร่างกายหลังใบหู
ค่ะ
จุดที่ชีพจรจะจะอยู่ตรงนั้นใช่
อืม โอเค
จะทำให้ กลิ่นอะค่ะมันออกมาได้ ได้เยอะมากขึ้นกลิ่นกระจายตัวได้ดีมากขึ้นจากความร้อนของร่างกายเรา
โอเคได้เลยงั้นเดี๋ยวเฟิร์นขอลองหน่อยค่ะคุณหยกผสมกันได้เลย
ใช่ ได้โอเคเดี๋ยวหยกขอเริ่มจากตัว Adore ก่อนเนาะฉีดฉีดเวลาฉีดก็คือฉีดไม่ต้องใกล้มากเพื่อให้น้ำหอมมันกระจายตัวได้ดี แล้วก็ top ด้วยตัว Desire อืม แล้วก็เวลาที่ฉีดน้ำหอมไปแล้วค่ะให้แตะกันแค่นี้
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แตะกันเบาๆเพื่อไม่ให้โมเลกุลของน้ำหอมอะค่ะมันเพี้ยนไปจากเดิมมันจะทำให้กลิ่นอะยิ่งหอมขึ้นไปอีกใช่แต่ใช
อืมเป็นทริคเล็กๆนะคะ
่
หอมนะเฟิร์นว่ามันมีความทั้งแบบหอมหวานแล้วก็มีความ fresh อยู่ในตัว
ใช่
ก็คือสามารถ mix กันได้เลยเราสามารถฉีดอะไรก่อนก็ได้แล้วก็ฉีดอีกตัวหนึ่งทับ
ใช่หรือจะกลับกันสามารถฉีด Desire ก่อนแล้วฉีดตัว Adore เดี๋ยวเราจะลองฉีดเป็นตัว Desire ก่อน
ค่ะ
ก็ top ด้วยตัว Adore
ค่ะซึ่งเป็นความแปลกใหม่มากของแบบน้ำหอมโดยทั่วไป
ค่ะ อืมพอเรา top ด้วยตัว Adore ค่ะมันจะให้กลิ่นที่สดใสมากขึ้นแต่ยังคงความหรูหราอยู่เพราะว่าเราฉีด
ค่ะ อืม
base เป็นของตัว Desire ไปกลิ่นใหม่แล้วแต่ละคนมีเคมีกับน้ำหอมไม่เหมือนกันฉะนั้นทุกคนจะได้น้ำหอมที่มีความหอมเฉพาะตัวมากยิ่งขึ้นไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ
โอ้โหพูดจนแบบเฟิร์นอยากซื้อไปลองเดี๋ยวนี้เลยแต่พูดถึงการซื้อคุณหยกตัวนี้ราคาเท่าไหร่
คุณเฟิร์นลองทายดูดีกว่าราคาเท่าไหร่
ถ้าให้เฟิร์นทายนะเฟิร์นคิดว่าหลักพัน
ไม่ใช่ค่ะคุณเฟิร์นสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง
ฮะสามร้อยเก้าสิบเก้า ถูกและดีมากๆเลยค่ะ คุณหยกและที่สำคัญนะคะ
ใช่ค่ะ
หาซื้อง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดท่านไหนสนใจนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ Beauty Buffet ทุกสาขาเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เฟิร์นต้องขอบคุณนะคะทางคุณหยกฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะยินดีมากค่ะ
ที่มาให้ความรู้แล้วก็ trick ดีๆ กับเราในวันนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจน้ำหอมนะคะสองตัวนี้นะคะ Desire แล้วก็ตัว Adore นะคะ Eau de Toilette นะคะ สามารถหาซื้อได้เลยที่ Beauty Buffet ทุกสาขาเลยนะคะ วันนี้นะคะเฟิร์นและทางคุณหยกฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ